世界换新装和平让理想。
燕雀任意飞，自由又安详。
花图向报喜讯，工商两旺。
百业忙，人乐畅，欢乐歌声高唱。
去了不景气，艳阳的好光。
拨眼尽美景，动人乐蕴扬。
望人面带欢笑，彼此礼让。
快年来又往，街上喜气洋洋。
ครับสวัสดีครับพี่น้องที่รับฟังรายการอยู่นะครับผมสงกรานต์จิตสุทธิภากรครับ วันนี้มา ตามเวลานะครับก่อนเวลานิดหนึ่งนะครับเพราะว่า เมื่อวานนี้เป็นวันเด็กนะครับ ก็ได้ออก ร่วม งานกับพ่อแม่พี่น้องในหลายๆตำบลนะครับตั้งแต่เช้านะครับ แล้วก็ไปเสร็จเอาประมาณเกือบสี่ทุ่มนะครับ กลับมาก็ไม่ได้ ปกติแล้วนี่ก็จะมาตรวจ เข้าคอมพิวเตอร์อะไรดูอะไรบ้างนะครับแล้วก็จะนอนประมาณสัก เที่ยงคืนเศษๆแต่เมื่อวานนี้ เนื่องจาก เจ็บตานะครับ ก็เลยอาบน้ำเสร็จก็หยอดยาเสร็จก็นอนเลยนะครับวันนี้ก็เลย ได้นอนมากหน่อยแล้วก็เต็มอิ่มหน่อยนะครับ ครับ ก็ควันหลงจากเมื่อวานนะครับอย่างที่หลายคนทราบครับว่า เมื่อวานนี้เป็นวันเด็กแห่งชาตินะครับแล้วก็ หลายโรงเรียนหลายเทศบาลหลายอบต.ก็จัดงานให้กับเด็กๆนะครับ ผมเองก็ ไปร่วมงาน หลายงานครับเท่าที่จะทำได้และทราบว่าวันนี้เนี่ย ก็จะมี หลายพื้นที่ก็เลี่ยงจากการจัดเมื่อวานนี้ครับมาจัดในวันนี้อีกนะครับ ก็สรุปก็คืองานวันเด็กจริงๆแล้วเนี่ย เป็นทางการในวันเดียวนะครับคือวันเสาร์ แต่ในทางปฏิบัติแล้วเนี่ยก็จะเริ่มกันตั้งแต่วันศุกร์นะครับ บางที่นี่เริ่มกันตั้งแต่วันพฤหัสเลยครับวันที่ สิบเลยนะครับเพราะว่าจะได้เลี่ยงและให้เด็กๆไปได้ไปหลายๆที่ เมื่อวานนี้ เด็กในบ้านผมนะครับคือลูกชายกับลูกสาวเนี่ย ก็ไม่ได้ไปงานนะครับเพราะว่าผมมอบ หน้าที่ให้ภรรยาคือแม่ของเขาเนี่ยครับเป็นคนดูแล ผมเองออกจากบ้านตั้งแต่ เจ็ดโมงเช้านะครับ ไปที่หนองบัวเพื่อไปงานแต่ง คือเจ้าบ่าวเนี่ยเป็นลูกน้องเก่าครับทำงานให้ผมมาอยู่ปีเศษแล้วก็ปีนี้ก็กิจการรุ่งเรืองหมายความว่าได้ออกไปทำงานแล้วแล้วก็ได้แต่งงานนะครับก็งานมั่นอยู่ที่หนองบัว ก็เลยต้องขับรถไปชั่วโมงเศษๆนะครับไปร่วมงานที่หนองบัวบ้านเจ้าสาว หลังจากนั้นก็กลับมาจากหนองบัวนะครับ ก็มาร่วมงานที่บึงเสนาทนะครับร่วมงานกับท่านนายกบุญส่งนะครับ ซึ่งท่านก็จัดงานทุกปีแล้วก็ให้ผมไปเป็นประธานเกือบทุกปีนะครับอันนี้ต้องขอบคุณนายกบุญส่งไปด้วยนะครับ ก็ไปพบกับเด็กๆในบึงเสนาทจำนวนเยอะเลยครับก็ได้พบได้คุยกันมอบจักรยานไปหลายคันเหมือนกันนะครับ หลังจากนั้นผมก็เลยมาที่ตำบลบางม่วง ก็มาเจอร่วมงานกับพี่น้องบางม่วงนะครับที่หมู่สิบนะครับบางม่วง ก็ได้เจอเด็กๆอีกนะครับแล้วก็ร่วมรับประทานอาหารกันก๋วยเตี๋ยวกันสักชามหนึ่งนะครับ อยู่ได้สักพักหนึ่งครับก็เลยขึ้นมาขับออกมานะครับเพื่อจะมาหาพี่น้องที่บ้านแก่งครับนี่ก็สามตำบลกันไปแล้วนะครับบางม่วงบึงเสนาทบ้านแก่งนะครับ ก็ไปงานวันเด็กเหมือนกันนะครับแต่เป็นงานเล็กๆนะครับท่านผู้ใหญ่บ้านท่านจัดนะครับแล้วก็แจกมอเตอร์ไซค์กับของขวัญทั่วๆไป ก็อยู่สักครู่หนึ่งนะครับในช่วงหลังจากนั้นเนี่ยก็ไปงานงานประชุมประชาคมนะครับที่บ้านมะเกลือผมก็กำลังไล่อยู่นะครับว่าครบตำบลหรือยังนะครับก็เกือบจะครบตำบลแล้วนะครับบ้านมะเกลือนะครับบ้านมะเกลือเป็นการประชุมครั้งแรกของอาคารใหม่นะครับซึ่งถือว่าเป็นอาคารใหม่ล่าสุดที่เพิ่งเสร็จเมื่อต้นปีอย่างที่ผมเคยมาเล่าหลายครั้งนะครับอันนี้เป็นอาคารอเนกประสงค์ที่ผมได้ประสานงบประมาณจากกรมการท่องเที่ยวมาแล้วก็สร้างได้สวยสร้างได้ดีนะครับโดยท่านอาจารย์สมควรเป็นคนสร้างนะครับก็มีเครื่องเสียงมีเก้าอี้ครบนะครับแล้วก็ชาวบ้าน <coughs> ก็ได้ใช้สมประโยชน์นะครับเพราะว่าอาคารนี้อยู่ริมบึงละหุ่งนะครับซึ่งสวยงามมากคล้ายๆหนองสมบูรณ์ของนครของในเทศบาลเราเลยตั้งใจกันไว้คุยกันไว้ว่าจะทำให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวแหล่งใหม่สำหรับพี่น้องและเป็นแหล่งพักผ่อนหย่อนใจของพี่น้องแถวบึงน้ำใสครับเสร็จจากนั้นก็ไปร่วมงาน งานดำหน่อยนะครับที่ ตำบลหนองกระโดนนะครับเป็นของผู้ใหญ่ศักดิ์หมู่สิบหกนะครับ ผู้ใหญ่ศักดิ์นี่เป็นผู้ใหญ่ที่ผมนับถือมานานครับ รู้จักตั้งแต่คุณพ่อผม เคยตามหลวงพ่อ ที่วัด เขามโนนี่แหละครับ ไปพบพ่อผมในตลาดบ่อยๆนะครับวันนี้คุณแม่ท่านเสียก็ไปร่วมงาน หลังจากนั้นก็กลับมา ที่นครสวรรค์นะครับแล้วก็ไปร่วม กิจกรรมกับพี่น้องในชุมชนหลายชุมชนนะครับ ก็ชุมชนแรกก็ไปที่ชุมชน ของพี่เปียกนะครับ ชื่อจริงผมไม่แม่นนะครับแต่สมัยก่อนเขาเรียกว่าบางเรารักกันจริงนะครับ พี่เปียกก็ ใจดีนะครับก็มีเด็กเยอะเลยครับสนุกสนาน หมดจากพี่เปียกก็เลยไปหา คุณนาฏนะครับซึ่งเป็นประธานชุมชนหน้าวัดหัวเมืองนะครับ ก็ไปเจออีกหลายประธานนะครับก็ได้คุยกัน แล้วก็ร่วมงานกันนะครับแต่อันนี้ไม่ได้ร่วมงานเท่าไหร่เพราะว่ามันยังหัววันนะครับช่วงห้าโมงเสร็จ หลังจากนั้นก็เลยไปที่วัดไซนะครับโรงเรียนชุมชน ที่โรงเรียนวัดไซใต้นะครับ งานนี้เป็นงานใหญ่ครับผ่านที่หน้าผานิดนึง เขาจัดกันตอนมืดๆแล้วนะครับก็ ไปกินข้าวกินก๋วยเตี๋ยวชามหนึ่งนะครับมื้อเย็น เป็นสสก็อย่างเงี้ยครับฝากมื้อเที่ยงไว้ที่หนึ่งฝากมื้อเย็นอีกที่หนึ่ง อันนี้ก็เขตเทศบาลครับ หลังจากนั้นผมก็เลยไป ที่หนองกรดครับ หนองกรดหนองกรดก็ไปร่วมงานบุญนะครับงานบวชของลูกชาย ลูกบ้านอยู่ที่หมู่สามนะครับ แล้วก็เลยไปฉลองกำนัน วัฒนาที่ หนองกระโดดอีกครั้งหนึ่ง ก็ไล่มาแล้วเนี่ยก็ไปทั้งหมดอยู่ ห้าตำบลกับหนึ่งเทศบาลนะครับก็จะขาด อ้อหกนะครับขาดอยู่อย่างเดียวก็คือขาด วัดไซเท่านั้นนะครับที่ไม่ได้ไปวันนี้ก็เลยจะไปซ่อมที่วัดไซ ก็จะไปที่วัดบางหินนะครับหลังจากเสร็จการออกรายการแล้ว ก็ไปเห็นเด็กๆครับแล้วก็เด็กก็คือเด็กนะครับ ก็สนุกสนานกันแล้วก็มีความสุขกันครับ ไม่ว่าพ่อแม่จะเป็นอย่างไรก็ตามผมว่าเด็กเนี่ยก็คือเด็กจริงๆนะครับก็มีของเล่นได้ของเล่นสนุกสนานใครได้จักรยานก็ ยิ้มหวานหน้าบานไปเลยนะครับก็คือ ได้จักรยานนี่ถือว่าเป็นสุดยอดของเด็กๆแล้วนะครับถ้าอายุไม่เกินสิบ สิบสองขวบนี่ ได้จักรยานคันหนึ่งนี่ถือว่าดีพอๆกับผู้ใหญ่ได้รถเก๋งคันหนึ่งเลยครับ แล้วก็ได้ของขวัญกันก็ขอบคุณนะครับ ผู้ใหญ่ทุกคนนะครับที่ร่วมกันจัดงานให้เด็กๆเนี่ยครับแสดงถึงน้ำจิตน้ำใจที่ดีของคนไทยครับ คือผู้ใหญ่จัดเนี่ยมีแต่เหนื่อยครับผมเห็นคนจัดเหนื่อยครับต้องเตรียมสถานที่ ต้องเตรียมเครื่องเสียงต้องเตรียมกับข้าวต้องเตรียมของต้องเตรียมฉลาก ต้องแบกหน้าไปขอของขวัญจากคนนู้นคนนี้ครับ แต่มันเป็นความเหนื่อยที่สนุก แล้วก็มีความสุข ความสุขที่เห็นได้ชัดก็คือใบหน้าเด็กๆครับเวลาเราไปร่วมงานแล้วเห็นแววตาเด็กที่เขามองพวกเราครับที่เขาสนุกสนานได้เต้นรำแล้วก็รอลุ้นจับฉลากเนี่ยผมว่าอันนี้ก็คุ้มนะครับ ก็อยากเห็น ประเพณีไทยเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆครับ จัดกันตามอัตภาพครับอ่านข่าวแล้วก็ เอ่อสลดใจครับก็ เมื่อวานนี้กลับมาตอนสัก ก่อนจะนอนก็เปิดข่าวดู แล้วเมื่อเช้าหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ก็ลงเต็มนะครับ ที่ทำเนียบรัฐบาลเนี่ย คณะจัดงานเขาไปจัดยังไงครับคือทางทำเนียบเนี่ยไปจ้างบริษัท จัดงานวันเด็กนะครับไม่ได้ใช้หน่วยงานราชการ แล้วจัดยังไงก็ไม่รู้นะครับแม่ลูกสอง ไปร่วมงานที่ทำเนียบ ช่วงเที่ยงก็แวะทานข้าว ก็หลบๆอยู่ตามโคนไอ้ซุ้มประตูครับ ปรากฏว่าซุ้มประตูล้มครับ คงทำมาไม่แข็งแรงครับ ล้มทับเนี่ยคุณแม่สลบไปเลยครับ ผมเห็นรูปที่เขาลงหนังสือพิมพ์แล้วก็สงสารนะ ลูกสองคนร้องไห้จ้าเลยนะครับแต่โชคดีครับไม่เป็นไร เห็นว่าแค่สลบเฉยๆนะครับ ก็ขอให้ฟื้นหายหายเร็วๆครับ ไอ้ที่แปลกใจก็คือว่าพอพอซุ้มประตูล้มแล้วเนี่ยทุกคนก็สงสัยว่า งานงานนี้ใครเป็นคนจัดจัดอะไรจัดด้วยงบเท่าไหร่ ก็มารู้กันว่าครับว่า งานวันเดียวเนี่ยรัฐบาลใช้เงินในเจ็ดล้านบาทนะครับ ผมแปลกใจครับว่า ใช้อะไรกันนักกันหนาครับมันเจ็ดล้านนะครับสำหรับงานวันเดียวครับ เพราะว่า ทำเนียบเขาปกติผมเคยไปทำเนียบรัฐบาลนะครับเกือบทุกอย่างก็มีอยู่แล้วครับอย่างโต๊ะนายกเนี่ยก็ไม่ต้องซื้อใหม่นะครับ แล้วก็อาคารต่างๆก็ไม่ต้องซื้อของต่างๆก็ประสานงานมาจากหน่วยงานต่างๆได้หมด สำนักนายกเขาก็มีของมาโชว์อยู่แล้วครับ ไม่รู้ว่าซุ้มประตูอะไรตั้งเจ็ดล้านนะครับก็ ก็เป็นควันหลงแล้วกันครับเล่าให้ฟังนะครับ ครับ อันนั้นกับบรรยากาศของ วันเด็กนะครับ ก็ปีหนึ่งเร็วไม่เร็วก็ดูแล้วกันนะครับว่า เข้าวันที่หนึ่งไม่เท่าไหร่วันนี้วันที่สิบสามแล้วครับ สิบสามก็เข้าไปครึ่งเดือนแล้วครับ เดี๋ยวคนนครสวรรค์เนี่ย อีกไม่กี่วันก็จะเข้าบรรยากาศอีกบรรยากาศหนึ่งแล้วครับเขาเรียกว่าบรรยากาศวันตรุษจีน ตรุษจีนที่นครสวรรค์นะครับ ใคร ไปมาถนนสายเอเชียผ่านเขตเทศบาลนครนครสวรรค์นี่ ก็เห็นป้ายกันแล้วครับตรุษจีนปีนี้เนี่ยเขาเริ่มกันตั้งแต่วันที่สามกุมภา ถึงวันที่สิบสามนะครับก่อนวันวาเลนไทน์วันหนึ่งนะครับ เห็นว่าแห่อาจจะเป็นคืนวันที่สิบเอ็ด สิบสองนะผมไม่แม่นนะครับ แต่ที่ ที่เห็นชัดก็คือบรรยากาศในเขตเทศบาลนคร นครสวรรค์ก็เริ่มคึกคักขึ้น เดี๋ยวคนในตลาดเผลอไปแป๊บเดียวครับก็ไปกุมภาแล้วครับเพราะว่า อีกสิบกว่าวันก็เข้างานพอเข้างานไปอีกสองอาทิตย์ไปรู้ตัวอีกทีก็ กุมภา พอกุมภาเสร็จ วาเลนไทน์เสร็จนะครับก็ไปจะไปถึงเมษาก็คือวันสงกรานต์อีกแล้ว ก็มันจะเป็นอย่างนี้ครับสามเดือนแรกของปีกับสามเดือน หลังของท้ายปีเนี่ยมันจะเร็วฉะนั้นเนี่ยเวลาจริงๆที่เราจะ มีสมาธิได้ทำงานได้เนี่ยก็อยู่ในช่วง หกเจ็ด เดือนเท่านั้นนะครับ ก็คือตั้งแต่เมษาไปจนถึงกันยานะครับ ก็สำหรับนครสวรรค์นะครับก็ขอประชาสัมพันธ์นะครับในฐานะที่เป็นคน ตลาดปากน้ำโพแล้วก็ อยู่ร่วมกิจกรรมกับเขามาตลอดนะครับแล้วก็เป็นสสด้วย ก็เชิญชวนพี่น้องหลายคนนะครับที่อยู่ในเขตพื้นที่นอกๆของเมืองนครสวรรค์นะครับ ถ้ามีโอกาสก็มาร่วมพาลูกพาหลานมาดูกิจกรรมกันนะครับเพราะว่าปีนี้ทางคณะกรรมการเขาก็บอกว่าเขาจัดงานยิ่งใหญ่ครับมีการแสดงสี่มิตินะครับผมก็ไม่รู้ว่าสี่มิติอย่างไร ถ้าให้เดาเล่นๆก็ต้องมีกลิ่นด้วยรูปรสกลิ่นเสียงนะครับ ก็น่าจะสนุกนะครับแล้วก็การแสดงส่วนใหญ่ก็ดูกันฟรี เย็นๆไม่รู้จะไปไหนเสาร์อาทิตย์ก็มากันนะครับครับอันนั้นก็ ประชาสัมพันธ์ล่วงหน้าให้นะครับ สำหรับงานในฐานะสสนะครับในอาทิตย์ที่ผ่านมาอย่างที่ผมเล่าให้ฟังครับก็ ยังไม่มีอะไรครับแต่ที่มันกลุ่นๆอยู่ มันเหมือนกับน้ำอุ่นๆเนี่ยครับก็คือ เรื่องของรัฐธรรมนูญนะครับแล้วก็เรื่องของกฎหมายปรองดอง ซึ่งรัฐบาลก็ทำท่าทำทางจะเอาจริงนะครับ แต่ก็ยังไม่ลงมืออะไรจริงจังเพราะว่า ในทางสภาแล้วเนี่ยอาทิตย์ที่แล้วก็ออกกฎหมายทั่วๆไปครับ ไม่ได้ออกกฎหมายอะไรเป็นพิเศษ แล้วดูจากกำหนดการอาทิตย์นี้ก็คงไม่มีอะไรก็เป็นเรื่อง กฎหมายที่ค้างอยู่ในสภาเก่าๆ ก็เอามารวมแล้วก็มานำเสนอเพื่อให้ผ่านกฎหมายสสก็ยกมือกัน ก็มีคนสงสัยบอกว่าฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลเนี่ย ทะเลาะกันเนี่ยทำงานได้ไหมผมเรียนตรงๆนะครับว่า ทำงานได้ครับเพราะว่า เนี่ยอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยครับเราก็ยกมือให้ฝ่ายฝ่ายรัฐบาลตลอด เพราะกฎหมายเหล่านี้มันเป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชน พอมันเป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชนเราก็ไม่ลังเลที่จะช่วยนะครับ และโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเราเห็นด้วยกับ รัฐบาลเกือบทุกเรื่องครับในเรื่องกฎหมายที่มันน่าสนใจและเป็นประโยชน์ แต่กฎหมายที่เราไม่เห็นด้วยก็มีอยู่สองเรื่องเท่านั้นก็คือเรื่องรัฐธรรมนูญ กับเรื่องปรองดอง ที่เหลือก็ทำงานได้ครับฉะนั้นเนี่ย ถ้ารัฐบาลจะ อยากอยู่ครบสี่ปีแล้วก็บริหารประเทศให้เจริญเนี่ยผมว่ายกสองเรื่องนี้ออกไปนะครับแล้วก็ทำงานได้ แล้วอยู่ครบวาระสี่ปีด้วยแล้วมีการเลือกตั้งกันใหม่ตอนนั้นก็มาดูกัน ใครมีนโยบายดีกว่าใครมีข้อเสนอดีกว่าชาวบ้านได้ประโยชน์มากกว่าชาวบ้านก็เลือกอันนั้นไปครับอันนี้ก็เป็นระบอบประชาธิปไตยแบบ สมบูรณ์นะครับ ผม ก็ มีเรื่องหนึ่งอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของ เอ่อคนกรุงเทพครับ ไม่รู้ว่าผมเนี่ยเป็นคนกรุงเทพหรือเปล่าครับ เพราะอาทิตย์หนึ่งเนี่ยอยู่กรุงเทพสามวัน แล้วก็กลับมาอยู่นครสวรรค์สี่วันนะครับเพราะว่าอยู่กรุงเทพก็อยู่วันอังคารวันพุธวันพฤหัส แล้วก็ศุกร์เสาร์อาทิตย์จันทร์ก็อยู่นครสวรรค์ กรุงเทพเขาจะมีการเลือกตั้งใหม่ครับ ท่านผู้ว่าสุขุมพันธ์เนี่ยลาออกเมื่อวันที่เก้านะครับ แล้วก็มีผลเมื่อวันที่สิบธันวาก็คือ ไม่กี่วันที่ผ่านมาเนี่ยครับก็หมายความว่าตอนนี้ ท่านผู้ว่า ตำแหน่งผู้ว่าในกรุงเทพเนี่ยว่างแล้ว แล้วก็ท่านผู้ว่าเนี่ย อดีตผู้ว่าสุขุมพันธ์ก็ได้ลงสมัคร ในนามของพรรคประชาธิปัตย์อีกครั้งหนึ่งนะครับ ส่วนอีกพรรคหนึ่งซึ่งคาดกันว่าก็คงมีสองพรรคแหละครับในกรุงเทพเนี่ย พรรคเล็กๆนี่มาลำบากครับ สมัครได้แต่กว่าจะโอกาสได้มันน้อย ก็คงจะเป็นพรรคเพื่อไทย ซึ่งถ้าไม่เดาไม่ผิดก็คงจะเป็น พันตำรวจ เอกหรือพันตำรวจโทผมจำไม่แม่นนะครับพงศพัฒน์พงษ์เจริญนะครับ ซึ่งคนนี้ก็ก็มีเป็นนายตำรวจที่ดังอยู่แล้วครับในสื่อทีวีสื่อหนังสือพิมพ์ทั่วๆไป ก็คงจะประกาศกันวันนี้แหละครับวันจันทร์นี่แหละครับวันพรุ่งนี้วันนี้วันพรุ่งนี้แหละครับสองวันเนี่ยครับ ก็จะสู้กันนะครับก็อยากฝากพี่น้องหลายคนนะครับผมว่าเกือบทุกคนเนี่ย มีญาติอยู่กรุงเทพทั้งนั้นแหละครับผมเองก็มีญาติอยู่กรุงเทพ ไม่มีญาติอยู่กรุงเทพก็ไปมาหาสู่หรือไม่ก็ลูกหลานเรียนอยู่กรุงเทพ ส่งลูกไปเรียนกรุงเทพสุดท้ายลูกก็ทำงานที่กรุงเทพ ทะเบียนบ้านอาจจะอยู่นครสวรรค์บ้างจะอยู่กรุงเทพบ้าง ก็ฝากไว้ว่า ผมอยู่พรรคประชาธิปัตย์นะครับ ก็จะฝากใครได้ครับก็ต้องฝากท่านสุขุมพันธ์ ไว้ด้วยไม่ว่าท่านจะลงเบอร์ไหนก็ฝากพรรคประชาธิปัตย์และท่านสุขุมพันธ์ด้วย เพราะว่า ประชาธิปัตย์เนี่ยบริหารกทมมา เจ็ดแปด ปีแล้วครับ ไม่มีปัญหาอะไรครับแล้วก็มีปัญหานิดหน่อยในช่วง น้ำท่วม ท่านสุขุมพันธ์ท่านก็ป้องกันได้ดีครับท่านอาจจะเป็นคนพูดไม่เก่ง พูดแล้วคนฟังอาจจะเข้าใจยาก แต่การกระทำของท่านมันแสดงให้เห็นนะครับว่า อย่างน้ำท่วมใหญ่ครั้งที่แล้วเนี่ยพื้นที่ส่วนใหญ่ของกรุงเทพไม่ค่อยท่วมครับ มันมีไปท่วมแถวฝั่งธนเยอะหน่อยครับ แต่พื้นที่ชั้นในอย่าง สยามสแควร์ครับอย่างย่าน สีลมสินธรอะไรย่านการเงินเนี่ยครับ ราชประสงค์เนี่ยครับ ไม่ท่วมหรอกครับ ก็จะรักษาเศรษฐกิจได้เยอะครับ แล้วก็ท่านก็เป็นคนขยันนะครับแต่พูดน้อยครับ ก็ฝากไปด้วยฝากไว้ดู ไว้พิจารณาด้วยครับ ครับ ก็มีสองเรื่องครับ เหตุการณ์บ้านเมืองในช่วง สองอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับ สำหรับอาทิตย์นี้ สำหรับตัวผมเองที่ผ่านมาตั้งแต่กลับมานี่ก็ไม่ได้ทำเรื่องอะไรนะครับทำเรื่องงานวันเด็กนี่แหละครับเรื่อง จัดหาของขวัญบ้างเตรียมของขวัญบ้างนะครับไปร่วมกิจกรรมบ้างนะครับ อาทิตย์นี้ก็ถือว่าหมดไปกับเด็กนะครับก็สามวันแต่ก็คุ้มนะครับมีโอกาสได้อยู่กับเด็ก อาทิตย์หน้านะครับสำหรับ สภาก็จะมีการประชุม วันพุธกับพฤหัสตามปกติครับ พุธก็เป็นประชุมเรื่อง ทั่วๆไป เรื่องกฎหมายเรื่องยติยติไม่มีครับปีนี้ครับ สมัยนี้มีแต่เรื่อง กฎหมายเข้ามาแล้วก็พิจารณาว่าจะยกมือผ่านไม่ผ่านนะครับ วันพฤหัสก็จะมีกระทู้นะครับซึ่งกระทู้ก็เป็นกระทู้ถาม ทั่วไปกับกระทู้สดนะครับผมเองนั้นยื่นกระทู้ถามทั่วไปอยู่เรื่องหนึ่ง ก็ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่จะได้บรรจุนะครับแต่คิดว่าไม่เกิน ปลายมกราหรือไม่ก็ต้นกุมภาก็คงได้บรรจุนะครับ ก็จะถามเรื่องเงินช่วยเหลือนี่นะครับน้ำท่วมนะครับ หลังจากนั้นนะครับวันพฤหัส ก็ไม่มีอะไรครับก็เป็นการประชุมทั่วไป มีเรื่องหนึ่งผมอยากจะมาเล่าก็คือ ผมเป็นประธานอนุกรรมาธิการวิทยาศาสตร์นะครับ เมื่ออาทิตย์ที่แล้วก็เชิญ สมาคมผู้ส่งออก ผลไม้ไทยมานะครับ ก็มาเล่าให้ฟังว่ามีปัญหาอะไรบ้าง สมาคมผู้ส่งออกเขาก็เล่าว่าเนี่ยตอนนี้ประเทศไทยกำลังโดนกีดกันเยอะ อย่างสินค้าอย่างลำไยนะครับนะครับมังคุดเนี่ยครับ ที่ส่งไปจีนส่งไปอินโดนีเซียเยอะเนี่ย เดี๋ยวนี้เขา เขาคิดภาษี แบบว่า ขึ้นลงตามอำเภอใจเขาอะนะครับอย่างจีนนี่เขาก็บอกว่า ส่งเข้าไปไม่เสียภาษีนำเข้าแต่เสียภาษีท้องถิ่น สิบสามเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยครับ ซึ่งขนาดตรงข้ามกันฝ่ายจีนส่งมาเมืองไทย พวกสาลี่พวกแอปเปิลนะครับที่เรากินกันเนี่ยไม่เสียภาษีแม้แต่บาทเดียวครับ ศูนย์เลยครับอย่างนี้เราก็เสียเปรียบครับแล้วขนาดนี้ที่อินโดนีเซียเนี่ย เขาก็บอกว่านำเข้าได้แต่ต้องมีโควต้าก่อน ปีนึงจะนำเข้าได้กี่ตู้กี่ตู้เขาก็จะเขียนโควต้ามา ซึ่งถ้าทำอย่างนี้แล้วเนี่ยโควต้าประเทศไทยก็จะหายลงครับ เพราะที่ผ่านมาเราส่งลำไยไปไม่มีโควต้า ลูกค้าสั่งมาเท่าไหร่เราก็ส่งเท่านั้น แล้วก็เป็นสินค้าขายดีของเราที่ส่งไปเมืองที่ไปอินโดนีเซีย เที่ยวนี้ก็กังวลกันว่าเดี๋ยวเดือนเมษาพฤษภาเนี่ย สินค้าเกษตรที่ส่งไปเนี่ยอาจจะมีปัญหาขายไม่ได้อาจจะราคาตกอีกนะครับนี่ก็ มาเตือนมาเล่าให้ฟังครับครับ นั่นเป็นผลการประชุมเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว สำหรับในพื้นที่นครสวรรค์ช่วงนี้ก็มีปัญหา ภัยแล้งครับ เมื่ออาทิตย์ที่แล้วผมหารือกับท่านประธานสภาไปแล้วครับว่า ขณะนี้ภัยแล้งเนี่ยได้เข้ามาในเขตบ้านแก่ง หนองกรดนะครับวัดไซบางส่วนนะครับ ซึ่ง น้ำที่ใช้เนี่ยครับส่วนใหญ่มาจากแม่น้ำปิงนะครับ ก็เลยอยากจะประสานผมก็บอกว่าให้ทาง เขื่อนภูมิพลเนี่ยปล่อยน้ำมามากหน่อยนะครับเพราะว่า เริ่มสูบน้ำกันแล้วก็ชาวนาเนี่ยจำนวนมากเนี่ยปลูกข้าวกันนะครับ รอบที่สองแล้วก็มีปัญหาคือถ้าน้ำไม่มาในช่วง อาทิตย์นี้หรืออาทิตย์หน้าเนี่ย ก็จะทำให้ข้าวตายนะครับ ซึ่งพอข้าวตายแล้วเนี่ย มันก็จะมีปัญหาต่อมาก็คือ ขายข้าวไม่ได้แล้วก็จะขาดทุนนะครับก็ได้ได้ ได้คุยกันเมื่อวานนี้ก็ได้คุยกับผู้ใหญ่หมู่เจ็ดนะครับ ที่ หนองหนองกรดหนองกระโดนโทษทีครับหนองกระโดน แล้วก็ วันก่อนนั้นก็ได้ไปคุยกับพี่น้องกลุ่มเกษตรกรที่ทำนาอยู่ หมู่สิบเอ็ดบ้านแก่งครับก็อย่างที่ผมเล่าให้ฟังก็มี เรื่องเอ่อ น้ำมันนะครับที่ ที่ชาวบ้านร่วมกันเอ่อออกเงินกันคนละห้าสิบบาทร้อยบาทเนี่ยเพื่อจะมาสูบน้ำเข้านา ตอนนี้ก็มีปัญหาน้ำชักไม่ค่อยพอแล้ว ก็เลยอยากจะประสานไปทางป้องกันภัยสาธารณป้องกันภัยและสาธารณภัยนะครับป้องกันและสาธารณภัยนะครับ ซึ่งได้ประสานไปขั้นต้นท่านปลัด มโนชท่านก็ดูแลเป็นอย่างดีครับอันนั้นก็เป็นปัญหาที่ พี่น้องในเขตผมเนี่ยเจออยู่นะครับ เรื่องแรกนะครับ เรื่องที่สอง เป็นเรื่อง เรื่องถนนหนทางครับซึ่งก็ มีอยู่ทั่วไปหลายเส้นทางก็ยังเป็นฝุ่นอยู่นะครับ หลายเส้นทางก็ยังขาดไฟฟ้าอยู่นะครับก็ได้ประสานไปแล้วนะครับแล้วก็ถ้ามีโอกาสก็จะให้เจ้าหน้าที่เข้ามา ดูแลให้นะครับ แล้วก็ไฟ ที่ ถนนกอนะครับผมเอาให้ลูกน้องไปถ่ายรูปมาแล้วครับก็สวยดีครับ สว่างไสว แล้วก็ การที่มีไฟสว่างอย่างนี้นะครับแถว แถวบริเวณนั้นนะครับจะทำให้อุบัติเหตุแล้วก็ ปัญหาเรื่องโจรเรื่องต่างๆนั้นลดน้อยลงนะครับ เพราะว่ามันสว่าง คนที่จะคิดอะไรไม่ดีก็คงไม่กล้าที่จะมายุ่งอะไร อ่านั่นก็คือเรื่องหนึ่งนะครับแล้วก็ผมเองเดี๋ยว วันนี้ก็จะไปที่วังหินนะครับ ไปที่หมู่บ้านเคหะนะครับ พอช่วงสายก็จะ ไปงาน ของ เอ่อคุณพ่อร้านเจริญเจริญกิจ เอ อาร์ นะครับซึ่งก็รู้จักกันมาดีนะครับ เสียก็จะก็จะไปที่วัดกบนะครับ หลังจากนั้นตอนเย็นก็อาจจะเข้าพื้นที่ไปดูเรื่อง ขุดบ่อนะครับ เพื่อจะ รอรับน้ำสำหรับหน้าฝนนี้นะครับก็ ประกาศไว้ครับว่าตั้งใจจะทำให้หนองกดหนองกระโดนนะครับ ทำนาให้ได้สองครั้ง นะครับปีละสองครั้งชาวบ้านจะได้ลืมตาอ้าปากได้ ครับ เวลาผ่านไปไวมันโกหกครับเหลืออีกไม่กี่นาทีแล้ว ก็ยังอยู่ในช่วงปีใหม่อยู่นะครับ สมัยก่อนเขาไล่กันตั้งแต่ สิบห้าธันวาถึงสิบห้ามกราครับ ปีนี้ก็ยังเป็นอยู่ใน ปลายปลายของเทศกาลปีใหม่แล้วครับ ก็ขอให้ทุกคนรักษาสุขภาพนะครับแล้วก็ดูแลตัวเองให้ดีนะครับปีนี้ท่าทางของจะแพงนิดหน่อยนะครับเริ่มทยอยปรับขึ้นนะครับค่าแรงขึ้นเนี่ยทุกอย่างขึ้นไปล่วงหน้ามารอบนึงแล้ว พอค่าแรงขึ้นจริงๆอีกรอบนึงเนี่ยสินค้าต่างๆก็ขึ้นหมด ทราบมาว่าน้ำคงน้ำแข็ง สินค้ารอบๆตัวเราเนี่ยขึ้นหมดแล้วนะครับก็ช่วยกันประหยัดนะครับ แล้วก็ตั้งใจขยันทำมาหากินนะครับชีวิตจะได้รุ่งโรจน์ในปีนี้นะครับก็ขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขครับสวัสดีครับ
Happy New Year, everyone. Come and sing with all your heart for some fun. Lay all your troubles far behind you. Be happy with the rest. Give a glowing smile.
Toast to health, toast to happiness, wishing you all the best in your future. Lucky star will always shine on you.
Happy New Year to everyone. Come and dance with all your heart for some fun. Leave all your sorrows far behind you. Make your life worth living. Let your dreams come true.
Toast to wealth, toast to peacefulness, wishing you all the best in your future. Lucky star will always shine on you.
春天到来，百花红，热闹的钟声响接红男绿女手挽手，恭喜恭喜声声送，快乐的气氛在眼前，可爱的春天喜相逢，往事绵绵已成空，已成空，往事如梦。说声大家要珍重，就像春花万年红，恭喜恭喜万年红，一年四季乐融融，鸿运当头乐无穷，恭喜大家万年红。
Let there be peace on earth, let there be one big family. Hand in hand, singing in perfect harmony. Sounds of joy all over the whole wide world. Sounds of laughter everywhere, touch of love that warms our hearts. It's a world of happiness. Let there be peace on earth, let there be one big family. Heart and soul, joining in perfect harmony. May our life full of love, peace and happiness. May our dreams all come true and our days be bright and warm. It's a world of happiness till forever. We are living in a happy world.